อ่าเลยคนแก่ก็อย่าลมนะ <laughs> พอเราได้เหลือกันมาลมพัดนี้นะตรงคนแม่ เสยคนแต่เล็กก็เชื่อเห็นไหมแต่ลมพัดกราก็รากเบื่อหล่อจึงลมมันกลัว ทีนี้พอเรารากเบื่อไปหล่อที่กว่ากลัว ลมมันปัดรื่นโยกเยกล้นใจเพลงน้ำแตก แม่แกด่าว่าเรือแต่ลม ด่าพอเตี้ยงพอแกโกรธลมแกลงตุ้นสามวันเสยตับเร็วดักลมฮะ ติดติดพอดีเลยว่ะ ลมที่ติดเร็วเออแต่ว่าเนี่ยแต่เงื้อพอกับแม่มันจาโรเล็กไปต่างเอินไม่ติดแต่โลกมัน ลูกลมเออรำอยู่เว้ยเว้ยที่ปลายยางไอ้นั่นลูกลมก็ทงไหวบาทหลวกไม่จะติดเร็วผม ไม่รู้นั่นเดียนวีดังเว้ยเว้ยกูนึกว่าติดเร็วพอเรา ยังปีของเขา ทีนี้มันจะกราบลาคุณแม่ไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงอะ ไปก็ไปตัวก็แต่ว่าตามใจไปนะที่มาวันมึงลบตรงนะครับไม่ก็สิมาว่าผมครับอะ ถ้าไปหลวงก็ยอดรักก้อยเธอเดินทางโชคดีแพ้ปราชนามานครับแม่ งอผมสงสารมารดา งานนี้ที่ตาบอด ผมสงสารมารดานิติตาบอดจูบแล้วกอดก็ปนหน้าแม่หน้ามายามตอนสุขา ให้ลูกดีมีใจไปกลับมาสู้แก่แม่จะคอยหน้าลูกหน้าเป็นร้อยวัน ให้แพ้ราชนามานปนกันแดนหมดทุกผมแต่ทุกครั้ง เก้านาฬิกาเวลาไปงี้ตันงอนนิยายมันยังมีมา ลานั่งจะแล้วคว้าแควน งอนนิยายมันยังมีมาก ลานั่งจะแล้วคว้าแควน กูเป็นไม้เนี่ยเมียตายเสียไรซอก ปีที่บอกเดือนสามน่าลูกน่ายามตีสี่ นรงฤทธิ์ลูกชายนี่คงได้ดี เป็นผู้บีผู้แบนบริหารนคร ให้ไปทารบกับตีดามากษัตริย์ จะเวกแต่จัดได้กูห้าครูร้อน ในวันนี้จำแปลกจำจากจน สู่ดินดอนแดนดง นะลูกนะพงพนา ก็มีครูดีอยู่ริมแตน งานนี้แหละกันด้วย มีครูดีอยู่ริมตาละกันด้วยร่างไม่ช่วยเทวีเศษนี่เป็นเจตา อัปลักษณ์นี่แปลกจากปารา กากายาไม่ตายแม่เราจะใช้ปืน เออนี่ณรงค์ฤทธิ์สวัสดีครับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อมีเรื่องอะไรไม่ทราบเลยครับที่พ่อบอกให้ผมขึ้นมาหาเออก็อย่างนี้ลูกวันนี้พ่อมีข่าวดีที่จะบอกกับเธอ มีข่าวดีที่ไม่ทราบเลยครับ คือพ่อได้ทราบข่าวจากพระมกรสุขาวดีลุงนะว่าท่านกษัตริย์ปันตพราชเป็นนางนาถยาเนี่ย ก็ได้ประกาศข่าวว่าถ้าใครมีความสามารถแล้วรีบเดินทางไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงอ่ะอ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมไม่ทราบเกี่ยวกันสิลูกคือพ่อต้องการให้เธอนี่แหละไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงพ่อฮะพ่อยิงไอ้ผมนี่ไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงใช่ พ่อลืมนะว่าเจ้าหญิงเธอเป็นใครผมนี่เป็นใครอ่ะเจ้าหญิงแก้วกันลอนมีความสามารถสูงส่งอ่ะ และตรงนี้มันมีฝีมือซุ้มอะไรอ่ะพ่อ นี่ไปเรากับเจ้าหญิงไอ้บาทหลงแต่กับมาหลงอ่อนก็ไม่ใจอ่อนโซ่ เออไม่ยำแปรมาหลงอ่อนลำแปรเจ้าหญิงไงต้อง หลังทีกับมาหลงอ่อนมันอาจจะโร่ไม่ได้แต่กับเจ้าหญิงมันโร่ได้ ไม่ไม่ไอ้เปรตนี่ นั่นเออไม่อ่อนโซ่ใคร ไม่เคยโซ่ใครเออมึงจำได้ทำไมเด็กๆทำไมอยู่โรงเรียน กูมัดมือพรันปลายลังไอ้จอกเลยยังไม่โซ่เลย ทีนี้กูก้อยปั้นไม่โซ่ก็เลยอยู่กูไม่ใจไกลเดินตามหลังเลยอะเลือดไปเลย เล่นี่นี่มึงยังเดียวตามอยู่โอ้นี่มันอย่างเบี้ย เออกูมึงอย่างเบี้ยคนอย่างเบี้ยมึงชอบกูชอบคนอย่างเบี้ยแลกหน้ากว้าง แลกหน้ากว้างก้องไรปล่อยแดกเล่าเบื่อเลย เออแม่จริงคนอย่างเบี้ยแลกไรหน้ากว้างสว่านนวลนู้ นวลนู้ ทีนี้ผมยังไม่ไปไปลงฝีมือเธอหรอกเพราะผมไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถนี่ตรงฤทธิ์ อันวิชาความรู้ของเรานั้นไม่ได้เก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอก วิชาความรู้เราหาทีหลังทั้งนั้นแหละ มันหมายความไม่ทราบคุณพ่อจะหมายความว่าไงอ่ะ คือพ่อจะเดินทางไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิง เมื่อเรียนจบแล้วกลับมาประลองฝีมือกับเธออ้าว พ่อจะผมไปร่ำเรียนวิชาใช่ และจำเป็นเลยที่ผมจะต้องประลองฝีมือกับเธอผมยังไม่เรียนแต่แกต้องเรียนนี่คุณพ่อในโรงเรียน เธออย่าลืมสิลูก ถ้าใครมีความสามารถเอาชนะเจ้าหญิงได้ หากเป็นผู้ใหญ่ยังไม่มีครอบครัวนี่ ก็ยึดแต่งงานกับเจ้าหญิงได้เป็นกษัตริย์ฮะ นี่หมายความว่าผมสามารถเอาชนะเธอได้ ผมจะได้แต่งงานกับเธอและจะเป็นกษัตริย์ใช่โอ้โหนี่ทองนะว่าเรื่องกับ คือถ้าผมสามารถเอาชนะเธอได้นะผมจะได้แต่งงานกับเธอได้เป็นกษัตริย์โอ้นี่ไม่ความตอนรบนาเจ้ายิ่งแต่งงานเจ้ายิ่งเลยเป็นเจ้าเมืองแน่นอนครับทองไม่เอ้ยลำโหเหลวหลาวเอ็น ปันเพื่อต้องติดกรักกรักขึ้นจังเสีย คือท่านลงนรนาเจ้ายิ่งแต่มึงอยากแก้แรงได้ทั้ง ปันปลื้อ คือท่านลงรบนาเจ้ายิ่งแต่งงานเจ้ายิ่งเลยแกเป็นเจ้าเมือง ตั้งแต่ละเมื่อพวกกูแกเป็นเจ้าเมืองแล้วกู ใช่เป็นอบตฮะ เป็นอบตว่าดอยไม่เป็นอปปรไอ้ต้อง ใช่เป็นอปปร ตัววันนี้อปปรเอ็นไม่ออกรอด รอดเพื่อเอาตรงไหนมั่งเอ็นไม่แต่ไม่มีอปปร ชัดเจนเลยมีงานมีการตรงนั้นก็ยุ่งตุกทิ้งกันไหม ต้องวิ่งเต้นกว้างานดูแลงานให้ความสะดวกในงานอปปรเออแล้วเหนื่อย แต่อย่างงานรบเป็นไม่ทำในวัดในว่าแล้วก็เดี๋ยวเป่านกวีดรถหลังที่จะเตะจอดไหนเรา ใช่กล้องรถมากหลังคนไม่ใหญ่เป่าเป็นเนี่ยเดี๋ยวไปพร่ำก็ มึงเถอะแรงดังที่ตามนี้ไม่ใช่แรงออกทีนี้เราแรงบ้านเราเนาะ นั่นเอ้ยไม่พอเราก้าวเนี่ยนี่ปรีดปรีดปรีดพอเราต่อยลังอ่ะปรีดพอเราไปหน้าปรีดใหญ่เราไปต่างไหน นั่นแหละเออ แล้วตายดอนในตองอปปรอมเปก้องนคร ในก้อนที่ตำราเด้อตีไม้เทียบตีไม้เทียบตีต่อเกตกับปัตตาลุง เซยอันเล่นไว้แล้วดอนตาบอกอย่างงานรำรำกันนี่ไม่ปีไม่เออตรงกรานเออให้ตำรวจก็ตั้งเด่นตั้งเต้นไว้กลางต้น ตั้งเต้นไว้กลางต้นเออตีตั้งติ๊กน้ำร้อนตั้งตัวตัดไว้ เดี๋ยวถ้าพอตกดึกตำรวจก็นอนเนี่ยลอกไอ้ปปรหนังกว้าวเลย กว้าวเต้นกว้าวตัวตัดนายเอาปืนบอกเราตั้งไว้จักบอกแล้วก็เก็บเป็นลมเลย ทีนี้เออที่ไม่เทียบที่นาคนว่าดนพอมันเราเล่นนั่งป้านต่างกันกู้ตกคืน กู้เออคืนนั้นเล่นหน่อยนั่งคืนนี้ พอเราว่ามาแต่ทุราชโอ้ใจเล่นทุราชหรือว่าไม่เล่นสังเลยตำตายซอบคนพอนี้ ตีไล่คืนในกรงกรานตีป้านในตรงปีตีป้านพอนิดก็ไล่คืนเราป้านต่างนั้นวันนั้นวัวเจ้าเรามาชุมพร มาชุมพรเออมาถึงวัวเจ้ารุงเลยเลยตรงนั้น นี่มาเล่นได้หรอมาชุมพรกำโรกเล่นน้อยเราหาดย่อย ไปกันที่หวะ ก็ไปกันเออกว่ามาแต่ก็ว่าไรแต่ว่าหนังลังประนานเต็ม ที่นี่ก็ก็ป่าเปือนมากันเลยจ้องคุณหนังลังแต่งตัวเต็มมันตัดเปรี้ย ชุดนั้นเออชุดนั้นเลย ก็เราเก้กูตืบติดไม่แหวบานพอไปตึงงานใหญ่รถไม่ยึด ตบลังการถกรึมกรึมนั่นอย่างไรเล่นงานใหญ่แต่ไม่ยึด กว่าว่าไปตุราเตชนะก่อน พอไปตึงชนะกูไม่ยึดแล้วน้อยเย็นว่าตุราชนะกว่าไม่ไหวไปยาลา นึกว่าไปยาลาเออเตียนตรงเออว่าตาหลอกครองติดแล้วคนคน ใช่แล้วไปยาลาจุดนั้นบ่มตายเสียงแล้วไม่ใช่ ทีนี้ก็กูถือก็ไม่รู้จะจะใจโดนรอดได้ต้อง พอไปตึงเตดอนยางแยกนึงไปปัตตานีแยกนึงไปยะลาจะทำติดไข่แดงกูยึดปั้นเลตั้งตรองคนก็แก้เปลือยชาติแล้ว เจ้ยเครื่องแบบรถทอดจัดหน่อยแล้วมั้ง เจ้ยลำดีว่าตายโลแกเปลือยอยู่ กูไม่นึกก็แกเปลือยกันเหลียวว่ารถลบลงทุนแปดร้อยใช่มันลอยบนแกเปลือยกู แต่เปรตเป็นมั้ง แล้วดอนไม่เลื่อน แต่ทีนี้ก็ไม่ดอน จะแลงได้เป็นมั้ง ซึ่งทีนี้ต้านองฤทธิ์นานเจ้ายิ่งเราได้เป็นเจ้าเมืองตาแกเป็นเจ้าเมืองตีนี้กูเลยมาต้านใจพวกเลยเป็นอบตกู นี่เป็นอบตมึงกอบตแต่ก็ไม่จำก็ง่ายเตี้ยฮะอ่านร่วนรวมงานวัดงานว่างานพัฒนาหมู่บ้านงานโรงเรียนก็ต้องจัดเจนเข้าใจไหม ทีนี้มึงก็เล่นไปเบอร์ได้งานพัฒนา ไอ้ตองมันไปอ่านก็อ่างข้างบ้านก็ทำงานเปิดเครื่องไฟไอ้บ้านแห้ไอ้ตองไม่ไปพุทธ เล่ากินแต่ล่าเบือนม่อนเริมได้เป็นไต่โอ่งมาตอน มึงเห็นไหมเตอเจอล่ากูเองสักตีหนังป้มกลุ่มหัว อันวันนั้นกูไปตาหนังป้มกลุ่มหัวกลางคืนกว่าทำไรตองตองว่าเล่นคน กูเปิดป้าเลยไอ้เปรตย่อมกินเหล้าอยู่ กำได้ปิ้นเนี่ยมาตอน เป็นอบตนี่ผู้ใหญ่ผู้ช่วยได้ก็แล้วแต่งานวัดงานว่าก็ต้องจัดเจนมีนั่งลุงมาเล่นตำในงานโรงเรียนได้มันก็เจอล่ามาโรงนั่งไม่ใช่เตี๋ยวเจ้ยกันอยู่ อ๋อปอปอเราไม่ก็เล่นอบตด้วย นายกก็นายกก็เจอได้เมื่อรองนายกก็เจอได้ แล้ว นั่นเออพอโรงนั่งเห็นไหมลูกโขเราเกี่ยวลิ้นแล้วนะ เจยอดเลย อดเออเห็นไหมมือปีนั่งเกี่ยวเล่นมือกีตาร์มาชี้ปากเลยเดี๋ยวตึนกินไรวะ อย่าจะเจอมากับเพื่อนล่ามบามซะ ก็พอนู่น พอมาไกลปุ๋งมาเจอลาไว้นั่งแต่แม่ไม้เลย พอเออ พี่น้องไอ้ต้องก็เลย ทีนี้ไปเราไปนาเจ้ายิ่งใช่ ที่มึงเราเป็นไอ้ตองโอ้กูจัดเจนละเมื่อแต่นาเจ้ายิ่งเราตีบอกแกเป็นเจ้าเมืองตึกกูอย่าเราจีบยังไงนุก จีบยิ่งกูละกูไม่ใช่จีบธรรมดาจีบยิ่งป่ะ จีบกูจีบภาษากลางเลยป่ะมึงเล่งเป็นภาษากลางกูอย่าว่าแต่เล่งแล้วเมื่อขนาดยิ้มกูยิ้มภาษากลางเป็นนั่น เดี๋ยวกวนกวนมาเรื่อยตองอันเล่กูหนึ่งไม่กวนคืนว่าจื้อกูไปหลักเคย ไปหลักเคยตรงกันกูตรอกแรกตรอกแรกไอ้ตองก็ปลุกจะเรื่องขึ้นตามไหวอูกนอนตรงน้อย แล้วกันกูหาไม่พบ แล้วกันปลุกจะเรื่องขึ้นตามแล้วปักหลักคือ เจริญเจริญครับเปิดกวยเดือตีกับโจรจับไก่เมนในบาทหลวงว่า เจริญเปิดกวยหล่อตรองชอกมันเล่นกันแก่แล้ว เมื่อได้ตีกันตรงแต่ว่ามึงหลักไก่แต่ว่าตำรวจขึ้นก่อนบ้าน ไม่ใช่นานที่กูหลักแม่ไก่ซ่องตัว ทีนี้เจ้าคงแจ้งความตำรวจมา ตำรวจมากูไม่รักกูกูไม่หลักตีผมไม่หลักตึงมวดว่าต้องคน อีกคนมันมึงกูตามใจคนก็ได้เด้อเชิญคนเลยในเรื่องคนคนได้ในครัวคนได้ในห้องน้ำคนได้ก็สิ่งเดียวก็อย่างเดียวอย่าคน ตรงไหนในตุ้ม แต่เดี๋ยวไม่คนกูหลักโจรก็อยู่อย่างนั้น แต่ลงก็มาก่อนไม่ใจคนไงเพื่อเลยกำก็โยจริงนะ ใครบอกกูบอกเลยว่าคนใดเม็ดตุงเงินก้อนหนึ่งเดียวในตุ้มยาคน เหลี่ยโบเป็น อันบนนี้ว่าขึ้นติดปลายเปล่าแก่เดือนบันเรื่อยต้องกูขึ้นเปล่าอ่อน ไอ้ไรลงลงไม่ตกฮะ มึงขึ้นไปลงอยู่ปลายเปล่าเออกูจำไม่ได้ละเมื่อว่าขึ้นตังไม่เลยเต็มมึน แล้วปลายเปล่ามันยังกี่ตังไอ้ตองโอ้ไม่รู้กูนับเลขว่าตังยอดกันยี่สิบเลื่อน มันไม่ใช่ต่างเปล่าคือต่างขึ้นต่างลงนี่ แล้วมึงติดปลายเปล่าเป็นเดือนหรือกินอะไร ฮะพอดีแล้วเมื่อนกเอียงลูกอ่อนอยู่เลย กินลูกนกเอียงโอ้ใจอูเกี้ยวลูกกู ไรกูกวาดลูกมันตาย กวาดลูกนกเอียงเออตึงกูก้าวในนอนไปนอนในรังแต่ลูกมาเลย พอแม่มันมากูทำจ๊กจ๊ก จ๊กจ๊ก จ๊กจ๊กเกมก้นตักแตนมาพอในกูว่าพี่ตายนี่ฮะ แม่นกเอียงก้นตักแตนมาพอในมึงอู้ ก็พอพี่ออกก้นได้บินลงบินตายอ่อง เฉยวันนั้นลมไปกาบูไรบ้านมันแต่ไหน ตอนวัมในป่ากูตกใจกูโดดได้ลงเตียน แล้วในกันรถจากปลายเปล่าเลยไหมคะเปล่าทำนี่ เปล่าเตรียมเอวนี่ แล้วก็เตรียมเอวได้แต่ไม่ลงแรงนู้นก็แรงนู้นสูงอ๋อไหนไงต้อง นี่มันเป็นเรื่องจริงไงต้องไม่ยกไอ้ล้ำนึงกับ คนโบนะไอ้ตายเอิง ยิงวัวลานแล้ววันนี้โบแกแกอ่อยต้องคุยตอบกัน วัวลานไม่ใช่ลานตาตรงนี้มึงอย่าเดี๋ยวแรง ก็ใช่ไม้กูนี่ไม่ใช่ลานธรรมดาเจ้ยไม้ผมเร่ ซึ่งดีให้เราไปเรียนวิชาใช่คุณพ่อผมไปเรียนวิชาที่ไหนอ่ะพ่อจะไปเรียนกับคุณลุงกุถังอ่ะ คุณลุงกุถังก็จำศีลภาวนาที่กลางป่าตรงดอนแล้วทำไมที่คุณลุงจะต้องอยู่ป่าเพราะลุงก็แกรูปร่างนาทางอัปลักษณ์ทำไมกายหน้าพี่น้องประชาชนเลยไปจำศีลภาวนาที่นั่น แล้วคุณลุงจะสอนสอนซี่ก็เป็นพี่ชายของพ่อเองแต่ตอนเรียนไปเรียนวิชาในครั้งนี้ต้องไม่เกินสิบห้าวันจะเรียนจบไม่เกินสิบห้าวันผมผมนี่ต้องเรียนจบใช่ รีบไปตลุกนะเต็มกราบลาครับคุณหมอโชคดีลูก กราบลาบิดานี้ไปพวกวิทยายุทธ ดีที่รุดรู้ตีดา นาพอนามาราศี อาเจนาปกป้องครองตานีก็ยามเริกดีชวนเรนะ เธอไปเจอหน้าคุณลุง ยามเริกดีชวนเรนะเธอไปเจอหน้าคุณลุง โอ้สวัสดีครับคุณลุง อ่าหวัดดีลูกคุณลุงนี่เป็นใครหนังกันก็นะกูจีหลาให้ฟัง นี่ดำทองเรียนนอนที่เจอคนชราแล้วไม่ทราบจะเป็นลุงกุตังหรือไม่อะ งอมองดูหน้าอาจารย์ งานี้สาตานพี่ มองดูหน้าอาจารย์นิสถานพี่ หมดสถานะทองหน้ามาทันที นี่หรือนี่บรมครูผู้สำคัญ นี่เป็นพวกนรกพี่มอกไม้ ยมมาตูดทิ้งไว้มีไงไปสวรรค์ ถึงสู้มีทนเราก็เป็นคนเหมือนเหมือนกัน แบ่งจนจันกันทำไมว่าทุกคนก็ไปเปลว เพราะฉะนั้นนี่โยมไม่ได้แล้วมึงอย่ามาตีอย่ามาตีแล้วไม่รู้อะไร มันก็ นี่เลย แต่ปรำคุณจังเรียเป็นเรื่องแต่มันเรื่องไรแต่ว่าทุกคนก็ไปเปลว ฮะเปิดมาบ้านนี่ก็ก็เปลว ฮะไอ้ว่าละอันไอ้ต้องปรำไม่เหลือจริงตายอง แต่งตายอง ใจแต่ดอนคุณจังเรีย แต่มันแรงว่าทุกคนไปเปลวเปิดมาบ้านนี่ก็ก็เปลว เจ็บเรือมึงติเล่งจัง ฮะ เจ็บเรือ ตั้มความหัวดอ สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีลูก คุณลุงนี่ชื่ออะไรไม่ทราบหรือครับลุงกูชื่อไรจำเป็นไรต้องบอกทั่วอ่าน่าได้ต้อง